การแล้วนะคะ ปฏิบัติการแล้ว อาหารเสริมทางใบ เพื่อนอ้าปากกินน้ำโซบลบ น่านหาเก้า นะคะ ฤดูกาลนา มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปวาน มาเอาข้าวเหนียวนานหาเก้าไปไว้ถ้าเฮ็ดแนว เออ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 พิกัดอยู่ที่ดินดำ อำเภอจังหารนะคะ งาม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  อืม มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปวาน มาเอาแนวข้าวเหนียวนานหาเก้าไปไว้ถ้าเฮ็ดแนว ต้นบ่สูง ต้นพอดี ใต้นมพอดีบ่สูงเกินนมเด้อค่ะเด้อ เบิ่งห่วงเพิ่นแหน่ เบิ่งห่วงเพิ่นแหน่ แถวศพลบว่าเป็นเลขสิบเอ็ด อันซ้อนอันซ้อนจ้า